สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับ กับ Golffy ขยี้ข่าว ในวันนี้นะครับ ผมจะเปิดตัวสาวๆที่น่ารักของผมเนี่ยนะครับ มาในรายการด้วยวันนี้ เชิญกันเลยดีกว่า สาวๆของกอล์ฟมาเลย โอ้โห โอ้โห เชิญครับ เชิญครับ แม่คุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆ นั่งกันพอไหมครับ
พอค่ะ
นั่งไม่พอนี่นั่งในใจผมนะครับ อ้าวโอ้โหจริง ๆ เลย สวยกันจริง ๆ เลย แนะนำตัวกันนิดนึงได้ไหมครับ เป็นใครมาจากไหน เอาด้านนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรอภิชยามั่งมีผลค่ะ The Winner Girl Next Door ปี 2009 ค่ะ
Winner Girl ครับ ปี 2009 Next Door ด้วย
Girl Next Door ใช่แล้ว
ตัวนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โมเดลค่ะ FHM GND 2011 ค่ะ มิสคาสโนวี
2011มิสคาสโนวีนะครับท่านสุดท้าย
สวัสดีค่ะ วิรวันใจโปร่งค่ะ บุ๋มค่ะGND ปี 2010 เป็น The Winner ค่ะ
โอ้โห สาวๆของผมเป็นอย่างไรบ้างครับ สุดยอดมาก วันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ FHM Girl Next Door ของเราค่ะ อย่างที่มีกันอยู่ทุกปีอยู่แล้วกับแคมเปญการประกวดสาวๆ เซ็กซี่ ก็จะได้พวกเรามาแบบนี้ ตอนนี้ปีนี้ก็ประกวดอีกแล้วกับ Girl Next Door 2012 by Durex นั่นเองนะคะ นี่แบบนี้
ว้าว
อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของสาวๆ ที่ได้ตำแหน่งไปแล้ว
นี่ไงใช่ไหมใช่ไหมโอ้โห
ใช่ ถูกต้อง อันนี้ก็คนนู้น
สวยกันที่สุดอะ
สำหรับสาวๆ คนไหนค่ะ อยากจะมาแจ้งเกิดในวงการนางแบบ หรือว่าอยากจะมาสวยๆ เซ็กซี่แบบพวกเราก็สามารถสมัครได้ภายในวันที่ 20 นี้
เหรอคือธีมคือสาวๆเซ็กซี่แล้วทั้งสามสาวเนี่ยครับคิดว่า
ใช่แล้ว
ตัวเองอะในร่างกายตัวเองตรงไหนเซ็กซี่ที่สุด
พี่ก๊อฟคิดว่าตรงไหนอะคะ
โอ้ยอยากให้พี่พูดเลยอะ
อุ้ย
พี่เลือดกำลังจะออกจากจมูกแล้วอะ โอ้ย
คนเราก็ต้องไม่เหมือนกันแล้วแต่คนมอง
เราว่าเราเซ็กซี่ตรงไหน
ทุกส่วนละกัน
ทุกส่วนเลยนะ
เลือกไม่ถูก
โอ้โห เห็นแล้วเจออะไรครับคุณผู้ชมครับ
อะไรคะเจ๊
เจอเป็นของไทยใจเป็นของเธอ
อายา
เอาฝั่งนี้เราล่ะ
เซ็กซี่ตรงไหนคะ
ใช่ที่ตรงไหน
ก็ คิดว่าก็ทุกส่วนนะคะ
ทุกส่วนอีกแล้ว
ใช่ก็แล้วแต่คนมอง
โอ้ ทุกส่วนลอกกันลอกข้อสอบกันอ่ะคนสุดท้ายลอกข้อสอบกันเอา
ขอเป็นตาแล้วกันค่ะ
นี้เอาซูมตาซูมตาและเอาตาเซ็กซี่อ่ะนะนะนะและนี่แหละครับสามสาวจาก FHM ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันทิ้งท้ายนิดนึงว่าอย่างไรสมัครยังไหนแบบไหนถึงได้วันที่เท่าไหร่อีกครั้งหนึ่ง
โอเคค่ะ ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ กับแคมเปญพิเศษแบบนี้ค่ะ FHM Girls Next Door 2012 by Durex นะคะ สาวๆ คนไหนอยากจะสมัครค่ะ เข้าไปติดต่อสอบถาม หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ www.fhm.in.th นะคะ ภายในวันที่ 20 นี้ เท่านั้นนะจ๊ะ
ภายในวันที่ 20 นะครับภายในวันที่
ใช่แล้ว
20 และนี่แหละครับสามสาวของก๊อฟสุดยอดมากๆสำหรับวันนี้ Golffy ขยี้ข่าวครับ สวัสดีครับทำท่านี้ด้วยทำท่านี้ด้วยทำท่านี้ด้วย